บ่ทันแล้วเดะนี่พี่น้อง แต่ว่าก็อยากโชว์ เริ่มต้นก็สิเป็น สีฟ้าวันแม่พะนะ เออ เลยสิงหามาแล้ว อันต่อมา ต่อมา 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 ต่อมาเป็นชุด ตามใจฉันพะนะ สี พู้นน่ะ บ่ทันแล้วเดะนี่ สิใส่สีเหลืองอีกอยู่พู้นน่ะ พี่น้องว่าจั่งใด <laughs> พู้นน่ะ งามคักงามแหน่จั่งว่า แม่อ่อนว่าสิใส่แล้วสีฟ้านี่อีก แม่อ่อนก็สิใส่สีเหลือง เป็นชายมันหรือว่าสิเป็นสีน้ำเงินก็ว่าไปอีกเที่ยหนึ่งเด้พี่น้อง เป็น เป็นชุดสีตามใจฉันแล้วบัดตาทีนี้ ตั้งกะจี้ว่าเป็นชุดวันแม่พะนะ มันบ่ได้ใส่แล้ววันแม่ พู้นน่ะ แม่อ่อนก็สิเป็นชุดสีตามใจฉันไปซั้นตั่ว แล้วสี แล้วสีฟ้านี่ก็สิเป็นระบายเดะพี่น้อง แม่อ่อนก็สิเฮ็ดระบาย ให้มันงาม ระบายอีก ระบายชายเสื้อชายกระโปรงจักหน่อย ยาวจ้าตัวนี้ แม่อ่อนใส่มันสิตก ตกส้นน่องพู้นแหละ นะคะ แต่บ่ทันได้วัดดอก แต่ว่าเจ้าของใส่เบิ่งแล้วมัน มันก็ยาวเติบ ตกส้นน่องแม่อ่อนพู้นล่ะ เทิงสิมาระบายอีก นี่นะคะ สวยสวย คันบ่งามส่ำนี้ก็สิ จักสิว่าสิงามส่ำใดล่ะเนาะ <laughs> แขนก็สวยเดะแขน แขนนี่สิเฮ็ด บานหรือว่าสิใส่แต้มสีอีกจักหน่อยก็จั่งว่ากัน เดี๋ยวให้บ้าขึ้นก่อน <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง งามอีหลีเดะ ทักทายมาเด้อ ทักทายมาเด้อจ้า สามพันห้าค่ะ ปล่อยเลย พู้นน่ะ ไหมสหศิลป์นะคะ เส้นสิบหก พู้นน่ะ งามคัก แม่อ่อนก็ ตรงนี้ก็สิเป็น อ่า เป็นต่อดอกค่ะ เป็นต่อดอก แขนก็ย้วย โตก็ยาวลงมาตามที่เห็นนี่ล่ะค่ะ พู้นน่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเฮ็ดตรงนี้ กะจะทำระบายให้เสร็จพรุ่งนี้ ว่าซั้นเพิ่นว่า นี่ค่ะแขน นะคะ พู้นน่ะ บ่งามส่ำนี้ก็จักสิว่างามส่ำใดล่ะเนาะ พู้นน่ะ ปานเพชรชราพู้นแหล้ว โอบ่พี่น้อง แม่อ่อนโออยู่ผู้เดียวเนาะ